สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมมาอัปเดต ต้น ครีบปลาวาฬครับ นี่ ที่สองต้นที่คราวก่อนนะครับอีกต้นนี้ที่มีแตกหน่อขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง อันนี้ครับอีกต้นหนึ่งแตกหน่อขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ครับ โอ้หน่อของเขานี่ออกมากลวยเลยครับแข็งครับใบแข็ง ครีบปลาวาฬ ปลูกไว้ตอนนี้เป็นที่นิยมกันครับฟอกอากาศ สวยด้วยเป็นไม้ประดับทนแล้ง ปลูกไว้ใน สำนักงานได้ครับ ตั้งโต๊ะ สวยๆถ้า ใส่กระถางสวยๆ ก็ไว้โต๊ะที่ทำงานได้ ปลูกเป็นของฝากก็ได้ครับเป็นของที่ระลึกเป็นงานต่างๆได้ นะเป็นฝากคนอื่นฝากผู้เพื่อนฝูง นะผู้บังคับบัญชาได้ครับครีบปลาวาฬ สวยดีครับนี่ พาทุกท่านมาอัปเดตกัน ลองหามาปลูกกันครับปลูกง่าย ไม่ยาก สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมา ดู ต้นครีบปลาวาฬ มาอัปเดตกันครับหน่อแตกขึ้นแล้วฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ